ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2569 ก็ไปอยู่แต่ข้างนอก มันจะมีกำลังมาพิจารณาอริยสัจสี่ได้ยังไง มันจะเห็นความสงบของใจได้ยังไง ในเมื่อมีโอกาสอยู่ เราก็ทำอย่างเต็มสติกำลังของเรา ไม่ออกไปข้างนอกอีก เข้ามาอยู่ข้างในตลอด เราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ข้างในนี้ เราจะกลับบ้านกลับช่องเราก็อยู่ข้างใน ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ทุกวันนี้มันเตลิดเปิดเปิงไปด้วยอารมณ์ต่างๆ สารพัดร้อยแปดพันอย่าง
ไปมาทุกหนทุกแห่ง เราไปที่ไหนก็ตาม เราเอาร่างกายเราไปด้วย หรือเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ไปด้วย เราเอารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไปด้วย แต่บัดนี้ พอเวลาเราจะไปต่อไปบัดนี้ ที่เรามา เรามาจากที่ไหน เรามีความเชื่อมั่นในตัวของเราไหมว่าเรามาจากเทวโลก มาจากฝ่ายสูง จิตใจเราถึงได้น้อมเอียงมาในภาคปฏิบัติ ในการฟังธรรม ในการทำหน้าที่ ความเป็น สมณะ เราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวของเรา ถ้าหากเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของเรา เราก็จะเหลวไหล หาหลักไม่ได้ ไม่มีหลัก แล้วก็ได้ฟังมาจากหลายที่หลายทางในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น ผู้เจ้าสอนอะไร สอนความคิดสอนความเห็น ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือความคิดชอบ ความคิดชอบนั้นจะต้องเป็นความคิดที่เห็นภัยของวัฏฏะ ทำไมถึงว่าเห็นภัยของวัฏฏะ เรามาเกิดในโลกมนุษย์เรียกว่าวัฏฏะ ที่เรามาท่องเที่ยว ที่จะหาช่องทางสำหรับที่จะหนี จากวัฏฏะอันนี้ เพราะวัฏฏะอันนี้มันไม่น่าลื่นลม มันมีอะไร มันมีความเกิดขึ้น ชราคำค่าชำรุดทรุดโทรม สลายในที่สุด ปลูกบ้านปลูกช่องทำถนนหนทางทำอะไรต่ออะไรทุกอย่าง เจริญเพื่อความเสื่อม แล้วเสื่อมไปก็เพื่อความเจริญอยู่แค่นั้นน่ะ เดี๋ยวก็ปรับปรุงใหม่ ถนนหนทาง บ้านช่องห้องหอก็เหมือนกัน อย่างศาลาหลังนี้นี่เปลี่ยนมากี่ครั้งแล้วนี่ เปลี่ยนมา2 ครั้งใหญ่ๆ เปลี่ยนครั้งแรก พอตอนหลังมา เราไปปี 34ปี 3 38 37 38เราไปอยู่ในป่าทุ่งใหญ่ ฤดูฝนเดือนพฤษภามิถุนา พายุมาเอาต้นไม้ล้มทับตรงหลังคาด้านหลังนี่ หมด <laughs> คือเบื้องแตกทั้งหลังเลย มองไปที่ไหนเห็นดาวหมด ก็เลยคุยกันกับช่าง ว่าเราทำใหม่ดีกว่า ขยายออกหน่อยหนึ่ง ต่อออกไปทางนี้สัก3 เมตร แล้วก็ ต่อรอบเลย3 เมตร มันจะได้ที่เพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง เวลาเราเวียนเทียน เราก็ปูกระเบื้องเราก็เวียนเทียนในฤดูฝน อย่างวัน วิสาขะ วันอาสาฬหะเราก็เวียนเทียนได้ เพราะถ้าฤดูฝนมาแล้วพอฝนมาช่วงพฤษภามิถุนาแล้วนี่ ฝนตกเวียนเทียนไม่ได้หรอกถ้าลงเวียนเทียนนู่นตะนูน <laughs> มันลงไม่ได้เพราะฝนมันตก ก็เลยทำใหม่คุยกัน สมัยก่อนฝนมันดี ก็เลยเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้ มันเสื่อมไปเพื่อความเจริญ เราก็มีกำลังพอที่จะทำได้ก็เลยทำ แต่พื้นมันนี่เป็นของเดิม เมื่อพื้นมันนี่ก็เปลี่ยนสองครั้ง เมื่อก่อนมันสูง ลดลงอีก พื้นมันนี่เปลี่ยนสองครั้ง พื้นก็สองครั้ง ข้างบนก็สองครั้ง ฉะนั้นความเสื่อมของสังสารวัฏคือการที่เราจะท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี่ พระเจ้าบอกว่าไม่น่ารื่นรมย์ ทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าไม่น่ารื่นรมย์ในสังสารวัฏ ก็ดูภัยพิบัติมีรอบด้าน ภัยพิบัติจากธรรมชาติ ภัยพิบัติจากคนสร้างขึ้นมา ภัยพิบัติจากทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ภัยทั้งนั้น มีแต่จะมาบั่นทอนชีวิตของเราทั้งหมด ตลอดถึงเรื่องอาหารการกิน อาหารบางอย่างพอกินไปแล้วก็ ลิ้นแข็ง ริมฝีปากหนาพูดไม่ได้ ขากรรไกรแข็งพูดไม่ได้ หลังจากชั่วโมงแรก 2 ชั่วโมงแรก หลังจากฉันไป นั่น มันจะน่ารื่นรมที่ตรงไหน อาหารบางอย่างก็ยังกินไม่ได้ ทุกวันนี้ ยังไม่ได้เกิดภัยใหญ่เลย ถ้าเกิดภัยใหญ่จะเป็นยังไง ข้าวปลาอาหาร ทุกอย่างในโลกอันนี้ แย่งชิงกัน แย่งผลประโยชน์กัน คนมีอำนาจมากก็แย่งเอาไป เพื่อว่าจะเอาไปแจกจ่ายบริวารของตัวเอง นี่เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกมีมาก่อน มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มีมาก่อนครั้งพุทธกาล ที่ว่าอุปาทวาตถาคตานัง อนุปาทวาตถาคตานัง ทีตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตา นั่น ผู้เจ้ายังไม่อุบัติขึ้นมา โลกอันนี้ก็มีการแย่งชิงกันอยู่อย่างนี้ มีความแก่ความเจ็บความตายอยู่อย่างนี้ โลกอันนี้ เมื่อพระเจ้าอุบัติขึ้นมา ก็มาเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บไข้ได้พยาธิ เห็นคนตาย เห็นสมณะนักบวช นี่แหละ โอ้ มันเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเก็บเพื่อตายเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรที่จะต้องอยู่ในโลกอันนี้ ทำไมไม่หาทางออก ก็ไปเห็นสมณะนักบวชนี่เป็นบุคคลที่มีเวลา สมณะนี่แหละเป็นคนที่มีเวลา คนแก่ก็มัวเมากับความแก่คนเจ็บก็มัวเมากับความเจ็บแล้วก็ตาย ในที่สุด อยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงเท่านั้นอยู่ด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเท่านั้น แล้วมีแต่มันจะพาลงไปทางต่ำลงไปไหนลงไปอบายภูมิ นั่น พอเรามีโอกาสแล้วเราไม่ทำเราไม่เอา ปล่อยให้ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันเข้าครอบคลุม มันจูงจมูกไปนั่น ก็หมด แต่ถ้าหากเราเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะมัน เห็นความแก่เห็นความเจ็บไข้ได้พยาธิเห็นความตายนี่ว่ามันเป็นทุกข์ โลกอันนี้มันก็ไม่น่ารื่นรม พอเราเกิดมาเพื่อความแก่ความเจ็บความตายเท่านั้น เราจะมีลาภมียศขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าบุคคลธรรมดาสามัญเลยแม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อถึงเวลาอายุขัยสิ้นก็คือต้องสิ้น จะต่อไปไม่ได้ เมื่อถึงเวลาที่มันจะต้องสิ้นก็คือต้องสิ้น เมื่อมันหมด ก็คือมันหมดเหมือนกับน้ำมันมันหมดเหมือนกับไส้เทียนมันหมด เทียนมันก็ดับเพราะไส้มันหมดหรือ น้ำมันมันหมดมันก็ดับ หรือลมมาพัดมันก็ดับเนี่ย มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเรียกว่าความเป็นธรรมดาของสัตว์โลก เกิดมาอายุยืนยาวก็มีอายุสั้นก็มี แต่ คนที่จะทำคุณงามความดีเพื่อข้ามวัฏฏะ มันมีสักกี่คน ที่คิดได้ว่า โลกอันนี้ไม่น่ารื่นรม เรามาเร่งปฏิบัติเร่งทำความภาคความเพียร ตามแนวทางของสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานคือการเพ่ง มีอยู่แค่นี้แนวทางการปฏิบัติ ทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธนี่ มรรคคือการทำให้มากเจริญให้ยิ่ง แค่นั้น แล้วก็เห็น ว่าโลกสันนิวาตอันนี้มันเป็นทุกข์แม้แต่ร่างกายของเรานี่ก็เป็นทุกข์บัดนี้ หนักเข้ามาทุกข์ในร่างกายนี่แหละหนักที่สุดบัดนี้ โลกภายนอกที่เขาเกิดภัยพิบัติกันเกิดศึกสงครามเกิดอะไรต่ออะไรต่างๆภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับเรา เมื่อเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเราก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไร เราก็มีอาหารการกินมีอะไรต่ออะไรอุดมสมบูรณ์ตามสภาพของเรา แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะบัดนี้ อย่างน้ำท่วม ก็ลองดูเถอะ อาตมาเคยไปน้ำท่วมอยู่ที่วัดป่ามณีการปี54ไม่ได้นอนตลอดคืนเดินทุก2 ชั่วโมง เดินรอบวัดทุก2 ชั่วโมง ปี54มันถึงน้ำไม่ได้ท่วมวัดป่ามณีการ ถ้าเราไม่เดินมันก็ท่วมแน่นอนน้ำเข้าแน่นอน ถ้าเราไม่เดินรอบมันแต่นี่เราเดินรอบทุก2 ชั่วโมง ไม่ว่ากลางคืนไม่ว่ากลางวัน น้ำท่วมปี54เดือนตุลา54ฉะนั้นถึงว่าภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันเดือดร้อนทั้งนั้น เราได้เตรียมการหรือยังภัยพิบัติ ภัยพิบัติของกายเรานี่แหละ ภัยพิบัติของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันเกิดการชราภาพขึ้นมา มันเกิดความไม่สมดุลขึ้นมา ธาตุดินมันกำเริบหรือธาตุน้ำมันกำเริบ หรือธาตุไฟมันกำเริบหรือธาตุลมมันกำเริบ แตกดับได้ทั้งนั้น จะเป็นธาตุไหนกำเริบก็ตาม เมื่อมันกำเริบถึงที่สุดมันก็คือแตกดับ น้ำมันท่วม ก็แตกดับได้เหมือนกัน น้ำในร่างกายของเรานี่แหละ ฉะนั้นเรื่องทั้งหมด ผู้เจ้าว่าไม่น่าลื่นลมนั่น แต่เรายังยินดีในความเกิดแก่เจ็บตายอยู่ เรายังยินดีในความโลภความโกรธความหลงอยู่นั่น สุดท้ายมาไม่ได้อะไรเลย พอถึงเวลาจริงๆแล้วบัดนี้ถึงจะมาเรียกร้องหา ว่าขอ ให้ปฏิบัติเสียก่อนอย่าเพิ่งไปเลยมันไม่ได้ พอถึงเวลาจะไปก็คือต้องไป ถ้าเราไม่เตรียมการของเราไว้ก่อนใครจะเป็นคนเตรียมการให้ พระเจ้าถึงก็ไปแล้วนี่คำสอนของพระเจ้ามีอยู่แต่เราไม่ทำตาม พอเราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก แล้วพอเวลาไป อยู่ในเทวโลกแล้วถึงจะมา ร้องทุกข์ต่อพระสงฆ์ต่อพระพุทธเจ้าว่า อุ้ยในหม่อมฉันเมื่อก่อนก็เคย เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระธรรมเห็นพระสงฆ์ แต่หม่อมฉันไม่ค่อยยินดี ก็เลยได้แค่ลุกรับแต่ไม่ได้ยกมือไหว้ มี พอมาอยู่ในเทวโลกนี่ก็มีบุญแค่นี้แหละ มียศน้อยมี บริวารน้อยมีอาหารการกินก็น้อยพอประทังชีวิตอยู่ได้ นั่น หม่อมฉันนี่เสียโอกาส ไปร้องทุกข์ต่อพระสงฆ์ แต่บางคนที่เขามียศใหญ่บัด เขาก็ไป ถวายสักการะพระเจ้าหรือถวายสักการะพระสงฆ์ หม่อมฉันอยู่ในเทวในมนุษย์โลกหม่อมฉัน ยินดีในการทำทาน ยินดีในการรักษาศีลยินดีในการทำ ภาวนาในการปฏิบัติ งดเว้นตามข้องดเว้นของพระเจ้าทรงห้าม หม่อมฉันมา อยู่ในเทวโลกนี่มียศใหญ่ มีอาหารการกินอันอุดมสมบูรณ์มีบริวารบริษัทบริวารมากมายนั่น เห็นไหม คนที่เขาทำ เขาได้ทำทาน เขาได้รักษาศีลเขาได้ภาวนาได้ปฏิบัติ ได้ภาวนาตัวกับพระเจ้าพระสงฆ์ ขออุปถากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอถวายอาหารบิณฑบาต ฉะนั้น เขาก็ได้ยศใหญ่แหละมันเนี่ย อาหารการกินก็เหลือเฟือมีแต่ของปาณีตทั้งนั้น แต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็อาหารการกินก็ไม่ปาณีตว่า ไปเห็นได้ชะเง้อดู พวกที่เขามียศใหญ่ พวกที่เขามีอาหารการกินอันมากมายนี่ ก็เหมือนกับในโลกมนุษย์นี่นะก็ดูเอา พวกมีอันจะกินก็มีมากมาย พวก คน ขอทานก็มีคนจัณฑาลก็มี ในโลกมนุษย์ หาเช้าไม่ กินค่ำหาค่ำกินมืดหามืดกิน นั่นน่ะไม่พอจะกิน ทั้งปีทั้งชาติ เสื้อผ้าที่ใส่ก็แทบจะหาได้ยาก ก็เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำมาแต่ปางก่อนมันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราได้ทำแล้วไม่มีปัญหาเลย อาหารการกิน ไม่ต้อง คิดว่าจะอด ถ้าเราได้ทำไว้แล้วที่ว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้านั่น เราได้ทำบุญทำกุศลไว้แล้ว ได้บริจาคทานต่างๆไว้แล้ว ฉะนั้นถึงว่าการประพฤติธรรมที่จะให้สมควรกระทำ เราจะต้องเห็นภัยของวัฏฏะโดยแท้ ว่าการท่องเที่ยวในสัตว์โลกไม่น่าพึงพอใจ เรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องอะไรก็ตาม เรามีชีวิตอยู่เราก็ใช้มันได้ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่ พอถึงเราแก่เราตายไปก็ทรัพย์สมบัติอันนี้ไม่ได้เอาไปด้วยเลย เราได้แต่บุญที่เราได้ทำ ที่เราได้บริจาคทานไว้ ไปอยู่ในเทวโลก เราก็ไม่อดไม่อยาก มียศใหญ่ มีอาหารการกินอันปาณีต พอไปอยู่ในเทวโลกก็ดี เราอยู่ในมนุษยโลกก็ บริบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติบริบูรณ์ด้วย ที่พักที่อาศัยบริบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่นั่น ปัจจัยที่เป็นเครื่องอาศัย เราอยู่ในโลกมนุษย์เราก็บริบูรณ์ เราไปอยู่ภายภาคหน้าเราก็บริบูรณ์เราจะไปอยู่ในภพไหนชาติไหนก็ตาม ก็อย่างพระศิวลี พระศิวลีนี่เกิดที่เมืองพาราณสี พระพุทธเจ้าของเรานี่เป็นพระมหากษัตริย์ ในยุคนั้น ไม่มีพระพุทธเจ้า มีพระปัจเจกกับพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก มีเขาคัตถมาศเกิดขึ้น มีพระปัจเจกกับพระเจ้า 80,000 องค์ ในเขาคัตถมาศ พระราชบิดาคือผู้เจ้าของเรานี่ ไปดู พระปัจเจก ต้องไปดูโอวาท ต้องไปดูจริยวัตร ไปดูที่อยู่ที่อาศัยสะอาดสะอ้านไหม พระปัจเจก ท่านก็แสดงตัวของท่าน ไม่ท่านจะไปเข้าใจว่าท่านไม่รู้ว่าเราคิดอะไร มันไม่ใช่ ก็ท่านเป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้าความรู้นั่นรองจากพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ภายนอกหรือภายใน ก็คือรองจากพระพุทธเจ้า แต่ท่านไม่อยากไปท่านก็ไม่ไปท่านก็ทำตัวของท่านอีกแบบหนึ่งเสียนั่น พระราชบิดาไปนิมนต์พระปัจเจกกับพุทธเจ้าได้มาทีละองค์บ้างสององค์บ้างสามองค์บ้าง ห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างเก้าองค์บ้างเต็มที่ได้เก้าองค์ นิมนต์มาฉันที่พระราชวัง มงกุฎราชกุมารอย่างพระศิวลีแบบนี้ คุยกับพวกข้าราชบริพารว่า พระราชบิดาของเรานี่กลัวอะไร ในการทำบุญสุนทานนี่ทำไมกลัว ก็ขึ้นชื่อว่าการทำบุญกับพระปัจเจก ก็มีความรู้ระดับอันดับสองของพระพุทธเจ้า ผู้เจ้านี่การทำบุญสุนทานกับผู้เจ้านี่เป็นอันดับหนึ่ง ทำบุญกับพระปัจเจกนี่ก็เป็นอันดับสอง กลัวอะไร กลัวว่าทรัพย์สมบัติมันจะหมดไปหรือ ถึงต้องไปเลือกเอาโอวาทไปเลือกเอาอะไรจริยวัตรอะไรอะไรต่างๆนิมนต์มันทั้งหมด ทั้งเขาคัทมาศนี่เลย 80,000 องค์เท่านั้นเอง พระราชวังของเรากว้างขวางพอที่จะเลี้ยงพระปัจเจกได้ คุยกันกับข้าราชบริพารว่า เมื่อวันหนึ่งสมเด็จพ่อเราสวรรคตนะ เราจะสถาปนาเราด้วยพระปัจเจกกับพุทธเจ้านี่แหละ อยู่มาไม่นานก็พระราชบิดาก็สวรรคตจริงๆงานพระบรมศพนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง 80,000 องค์มาเลย มาทำพิธีต่างๆในงานพระบรมศพพระราชบิดา พอเสร็จงานพระบรมศพแล้วบัดนี้ก็สถาปนาตัวเอง ด้วยการนิมนต์พระปัจเจกมาฉัน เช้าที่พระราชวัง7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วก็ปนาปัจจัยสี่ไว้อีกตลอดชีวิตนะ ฉะนั้นตั้งแต่ภพนี้มาบัดนี้พระศิวลีจะไปเกิดอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตามคำว่าอดไม่มี ได้นิมนต์พระปัจเจกมาครั้งนั้นในชีวิตนั้นที่เป็นพระราชา ตั้งแต่ได้เป็นพระราชาขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระราชาคืองานพระบรมศพ ในฐานะมงกุฎราชกุมาร ในการทำทานของพระศิวลี พระปัจเจกแค่ 80,000 องค์เองจะไปยากอะไร ในการทำบุญสุนทานในฐานะที่เราเป็นพระมหากษัตริย์ ข้าราชบริพารเมืองทั้งเมือง ก็ประกาศไปที่ ใครอยากจะทำบุญสุนทานกับพระปัจเจกกับพุทธเจ้าร่วมกันกับเราก็มา ใครจะมีข้าวปลาอาหารมาก็มา เราไม่ตนีบุญ ก็มาร่วมกันทำ7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วก็ปนาปัจจัยสี่ไว้ พระคุณเจ้าต้องการปัจจัยสี่ รูปไหนก็ได้ต้องการปัจจัยสี่ที่จะเป็น ที่อยู่ที่อาศัยอาหารการบริโภค ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้น พระศิวลีถึงไปที่ไหนก็ตามไม่อดไม่อยาก ขึ้นชื่อว่าบุญถึงได้เป็นที่พึ่ง ของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ฉะนั้นการยินดีในการฟังธรรม ยินดีในการฟังธรรมฟังแล้วก็ได้ข้อปฏิบัติ มีคติเตือนใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ในการฟัง แล้วก็เอาไปเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ไม่ไปไหนอีกแล้วบัดนี้อยู่ในใจอย่างเดียว ไม่เร่ร่อนอีกแล้วไม่ออกไปข้างนอกอีกแล้วบัดนี้เข้ามาอยู่ในใจของเราอย่างเดียว โดยที่ ดูกายกับดูใจนี้เท่านั้น ไม่ไปที่ไหนอีกแล้ว เพราะว่ากายของเรานี้ใจของเรานี้จะพาเราไปทุกภพทุกชาติ เราบำรุงใจของเรานี่ให้บริบูรณ์ วันนี้เราจะไปตกตะกรรมลำบากอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่มีคำว่าตกตะกรรมลำบากเพราะเราได้บำรุงใจอย่างบริบูรณ์ ในการทำบุญในการรักษาศีลในการภาวนาในการพิจารณาอริยสัจสี่ก็พิจารณาอย่างเต็มที่ ในเมื่อมีโอกาสอยู่เราก็ทำอย่างเต็มสติกำลังของเรา ไม่ออกไปข้างนอกอีก เข้ามาอยู่ข้างในตลอด เราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ข้างใน เราจะกลับบ้านกลับช่องเราก็อยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ทุกวันนี้มันเตลิดเปิดเปิงที่มันไปด้วยอารมณ์ต่างๆสารพัดร้อยแปดพันอย่าง ก็ไปอยู่แต่ข้างนอกมันจะมีกำลังมาพิจารณาอริยสัจสี่ได้ยังไง มันจะเห็นความสงบของใจได้ยังไง พอเราออกไปอยู่ข้างนอก ฉะนั้นผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะหาช่องทางจะข้ามวัฏฏะ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วเราก็เฉย ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าประกาศก้องอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เฉย เพราะ ไปติดตั้งแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ไปติดตั้งแต่ความโลภความโกรธความหลงนั่น มันก็จบ เกิดมาชีวิตหนึ่งก็เปล่าประโยชน์ ทั้งๆที่ได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ได้เห็นครูบาอาจารย์ได้เห็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะ แต่แล้ว คำสอนของผู้เจ้าไม่ลงไปถึงใจเลย คำว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่เส้นทางจะดับทุกข์ไม่เคยเกิดขึ้นมาที่ใจของเรา แล้วมันจะหาความดับทุกข์ได้ยังไง
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1